ณ ห้องประชุมโรงแรมไม้หอมวิลล่า อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ดร.สุประภาพ พัฒสิงห์เสนี ผู้อำนวยการศูนย์เมขลากองวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์น้ำกรมทรัพยากรน้ำ เป็นประธานในการประชุม การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนระดับสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 2 โครงการค่าใช้จ่ายในการพัฒนาระบบตรวจวัดปริมาณน้ำเก็บกักในแหล่งน้ำขนาดเล็กในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก โดยมีดร.กฤษณัส สุรกิจ ทีมวิศวกร โครงการผู้เชี่ยวชาญด้านแหล่งน้ำ คณะวิทยากรและตัวแทนแหล่งน้ำจาก 35 แห่งน้ำ ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี อุทัยธานี และสระบุรีเข้าร่วมการประชุม โดยดร.กฤษณัสกล่าวว่าการประชุมนี้เป็นการประชุมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ระดับสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 2 เพื่อสะท้อนปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรน้ำ และสามารถใช้งานระบบตรวจวัดปริมาณน้ำที่พัฒนาขึ้นได้ จากปัญหาภัยแล้งและภัยน้ำหลาก ซึ่งหน่วยงานภาครัฐจะต้องวิเคราะห์และทราบถึงสาเหตุที่มาของปัญหา เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันพบว่าหน่วยงานของรัฐยังขาดข้อมูลสำคัญ โดยเฉพาะข้อมูลบัญชีแหล่งน้ำระดับตำบล หรือระดับหมู่บ้าน ซึ่งโครงการดังกล่าวจะทำให้ทราบถึงศักยภาพในการเก็บกักและปริมาณน้ำที่มีปัจจุบัน ตลอดจนปริมาณน้ำที่คาดว่าจะขาดแคลนในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยให้หน่วยงานภาครัฐสามารถวางแผนและช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านน้ำได้ดียิ่งขึ้น
เริ่มเลยนะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับ ความเป็นมามันเกิดขึ้นหลังจากที่เรามีพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำปีพ.ศ. 2561 ครับ ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานหนึ่งในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เกษตรนอกเขตชลประทาน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการทราบก็คือว่าปริมาณน้ำต้นทุนในพื้นที่เกษตรนอกเขตชลประทานมีอยู่เท่าไหร่ โครงการนี้จะเป็นโครงการที่สามารถช่วยกรมทรัพยากรน้ำและการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยให้สามารถตอบโจทย์ปริมาณน้ำต้นทุนในพื้นที่เกษตรนอกเขตชลประทานของประเทศไทยได้ว่าในพื้นที่มีปริมาณน้ำต้นทุนอยู่เท่าไหร่และสามารถจัดสรรให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อทำกิจกรรมต่างๆในการดำรงชีวิตได้อย่างไรครับ ต่อเลยใช่ไหมครับ
การตอบรับของประชาชนที่เข้ามาร่วมเนี่ยมากน้อยอย่างไรครับ
จากการที่เราดำเนินการโครงการนี้มาแล้ว 184 แหล่งน้ำทั่วประเทศนะครับ เราพบว่าการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนที่เป็นอาสาสมัครของกรมทรัพยากรน้ำในการดำเนินการอ่านค่าระดับน้ำ ในพื้นที่แหล่งน้ำนะครับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับกรมทรัพยากรน้ำได้รับข้อมูลจากพี่น้องประชาชนเข้ามาสู่ ศูนย์เมขลาของกรมทรัพยากรน้ำเพื่อใช้ในการวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์น้ำแล้งที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปรากฏการณ์เอลนิโญที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าครับข้อมูลดังกล่าวจึงมีความสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำของประเทศครับ